昆虫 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 แมลง弟弟喜欢制作昆虫标本。弟弟喜欢制作昆虫标本。弟弟喜欢制作昆虫标本。น้องชายชอบทำตัวอย่างแมลง คำว่า弟弟弟弟แปลว่าน้องชาย喜欢喜欢แปลว่าชอบ制作制作แปลว่าผลิต ทำขึ้น คำนี้มีอยู่ใน HSK 5 นะคะ และคำว่าเปี้ยวเปิน เปี้ยวเปิน แปลว่าตัวอย่าง คุ้นฉงเปี้ยวเปิน ลักษณะจะเหมือนกับแมลงสตาฟที่นำตัวอย่างแมลงไปใส่กรอบไว้อะค่ะ你怕昆虫吗？你怕昆虫吗？你怕昆虫吗？เธอกลัวแมลงไหม คำว่าผ้า ผ้า แปลว่ากลัว หมาหยี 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 มด หงหยี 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 มดแดง คำว่าหง แปลว่าสีแดง หยีแปลว่ามดค่ะ ป๋ายหยี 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 ปลวก เผียวฉง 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 แมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าฮวาต้าเจ๋ฮวาต้าเจ๋คำนี้ถ้าแปลเป็นไทยน่ารักน่ารักก็แปลว่า พี่สาวใหญ่แห่งดอกไม้ค่ะ มี่เฟิง มี่ เฟิง มี่เฟิง ผึ้ง คำว่ามี่ มี่ คำนี้แปลว่าน้ำผึ้งค่ะ ขวางเฟิง ขวาง เฟิง ขวางเฟิง ตัวต่อ คำว่า ขวาง ขวาง คำนี้แปลว่าสีเหลือง อาจจะมาจากสีของตัวต่อที่เป็นสีเหลืองก็ได้ค่ะ เหวินจื่อ เหวิน จื่อ เหวินจื่อ ยุง 我被蚊子叮了。我被蚊子叮了。我被蚊子叮了。ฉันโดนยุงกัด คำว่า เป้ เป้ แปลว่าโดน ถูก ถูกกระทำ คำว่า ติ้ง ติ้ง แปลว่ากัด ณ ที่นี้จะหมายถึงพวกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ถ้าเป็นการกัดแบบใช้ปากงับจะใช้คำว่า เหย่า เหย่า เที่ยวเจ้า เที่ยว เจ้า เที่ยวเจ้า หมัด ในชื่อของหมัดจะมีคำว่า เที่ยว เที่ยว คำนี้แปลว่ากระโดดค่ะ หูเตี๋ย หู เตี๋ย หูเตี๋ย ผีเสื้อ เอ๋อจือ เอ๋อ จือ เอ๋อจือ ผีเสื้อกลางคืน คำนี้ออกเสียงคล้ายๆคำว่า 儿子 ที่แปลว่าลูกชายเลยนะคะ เพียงแต่คำว่าลูกชายจะต้องมีการม้วนลิ้นที่คำว่า 儿 儿 แบบนี้ด้วยนะคะ ในความเชื่อของคนจีนบางที่นะคะ ผีเสื้อกลางคืนเป็นสัตว์แห่งลางร้าย ถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะคล้ายๆนกแสกนะคะ แต่แอดว่ามันดูน่ารักดีนะคะ จ้าเหมิง จ้า เหมิง จ้าเหมิง ตั๊กแตน ถังหลาง ถัง หลาง ถังหลาง ตั๊กแตนตำข้าว 蟋蟀蟋蟀蟋蟀จิ้งหรีด 苍蝇苍蝇苍蝇แมลงวัน กัวเหยิง กัว เหยิง กัวหญิง แมลงหวี่ ชื่อของแมลงหวี่นะคะ มีคำว่ากัวที่แปลว่าผลไม้ อาจจะเป็นเพราะว่าแมลงหวี่เป็นสัตว์ที่ชอบตอมผลไม้ก็ได้ค่ะ แต่ความจริงแล้วมันก็ชอบตอมที่ตาเราด้วยนะคะ จ้างหลาง จ้าง หลาง จ้างหลาง แมลงสาบ จ่าฉง จ่า ฉง จ่าฉง ด้วงกว่าง ชิงเถียง ชิง เถียง ชิงเถียง แมลงปอ เหยียงขวาฉง เหยียง ขวา ฉง เหยียงขวาฉง หิ่งห้อย